สวัสดีค่ะทุกคน โอ้ยตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากทุกคน แล้วได้ของดีเป็นแบบว่ามันสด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 ใหม่ๆเลยนะทุกคนนะคะ สดสดใหม่ๆเลยทุกคนคิดว่าอะไร
ยังไม่รับขั้นแรกของเขาเลยนะ
เราได้ของดีที่อยู่ในตัวน้องไข่มุกนะคะ แล้วก็ตอนนี้ต้นสับปะรดก็กำลังมาลง นะสับปะรดที่แม่ๆพี่ๆนะคะเมตตานะคะอุดหนุนหญ้าบ้านแฝกก็กำลังมาลงนะคะ ก็เจ๊ใหม่ก็เอาหญ้าเอ้ย ขอโทษค่ะ เอาสับปะรดนะคะ ให้กับตุ้ยนุ้ยได้ชิมนะเป็น QC ใช่ไหมปรากฏว่าพอชิมไปหนึ่งคำ
อี แรก
ตุ้ยนุ้ยคายทิ้ง ตุ้ยนุ้ยคายทิ้งนะคะ
จกปากว่าแต่มีอย่างตอด
แล้วสิ่งที่เขาคายออกมาคืออะไรรู้ไหมคะทุกคน นี่ค่ะ ฟันจ้าฟัน ไม่ได้แต่งด้วย หมายถึงว่า คือ เราไม่ได้เอาอันเก่าเพื่อมาถ่ายคลิปนะนี่สดสด
ยังแดงอยู่เลย
สดสดๆนะเลือดยังติดอยู่กับฟันอยู่เลยนะคะ อ้ายแมงว่างออกหน่อย เจ๊ใหม่เอาขึ้นมาให้ดูหน่อยโอ้ใหญ่นะเนี่ย
ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่
ใหญ่นะฟันอากาศไหม
อากาศ
อุ้ยของดีไข่มุกให้ของดีแล้วชิ้นใหญ่มากด้วยทุกคน ว้าวว้าว
นึกว่าอะไรอ่ะนึกว่า มีแมลงอะไรกัดเขานะคือเขาคายตัวนี้ทิ้งพวกเขาไปหันหน้าไปนู่นแล้วเขาไปจกปากเขา
อ๋อเขาคายอันนี้ออกก่อน
ทีนี้ใช่ใช่
เขาคายอันนี้ออกปุ๊บแล้วเขาก็หันหน้าไปทางโน้นใช่ปะ
คายนี่ออก ใช่
แล้วเขาก็ไปล้วงปาก
ล้วงปากเหมือนมีอะไร ตอดเขากัดเขาอ่ะ
ตอดเขาอ๋อ
เหมือนมีอะไรต่อยมีอะไรกัด
เหมือนมีอะไรกัดใช่ไหม
เหมือนนึกว่ามีแมลง้มีอะไร
แล วมันร่วงลงมาเองบอกหรือว่าเขาหยิบออกมา
น่าจะล้วงออกน่าจะคายออกมาหลุดออกมาพร้อมกับ
อ๋อเขาคายออกมา
นี่สับปะรดคำแรกของเขา
อ๋อคายออกมาพร้อมนี่เลย
ใช่ใช่ ใช่
นี่
ก็ไม่รู้ว่าเอ้า มันมีอะไรกัดเขาเลยเดินมาดู ก็ เลยมามองเห็น เลือด
เอาเจ้าลุกก็ไม่บอก
ก็เลยมองเห็นเลือดนะครับก็เลยเอ้า
<laughs> วิชิ้นใหญ่นะ
ฟัน
ฟันนะฟันอากาศใช่ไหม
หลุดฟันอากาศครับ
ฟันอากาศนะคะอู้ใหญ่มาก
ทีนี้ก็จะอ้วนทีนี้
ใช่พอฟันร่วงปุ๊บ
อากาศหลุด
เขาก็จะกินของได้
ถ่ายเปลี่ยนฟันใหม่นะครับทีนี้
นะในตามปกตินะคะ เป็นการผลัดเปลี่ยนฟันใหม่
ก็จะ ก็เวลาเขาถ่ายฟันใหม่แล้วก็จะ กินอาหารกินได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับทีนี้
โอ้ใหญ่มากอะ ใหญ่มากไหนดูด้านไอ้นี่หน่อยดูอีกด้านหนึ่งหน่อย สดๆนะทุกคน สดๆนะสดๆนะคะ โอ้โห
กำลังไปล้าง
สุดยอดสุดยอดไข่มุกให้ของดีค่ะ
ลืมไปลืมเลย
อู้ใหญ่มาก โอเค
โอ้เต็มเลย
3 นิ้ว อู้
พอดีเป๊ะเลย
พี่เขามาลงสับปะรดพี่เขาไม่เคยเห็น พี่เขายังไงนี่เลย เออ พอดีเลยอ่ะ เป็นช่วงที่ ควานอยู่แล้วเห็นพอดีดีนะเขาไม่เอาทิ้งไปทางอื่นนะ ตุ้ยน้อยเดี๋ยวหนูก็กินข้าวเอากินข้าววะซ่านเดี๋ยวหนูก็กินหญ้าได้เยอะๆใช่ไหมฟันหนูดุดแล้ว